สวัสดีค่ะพี่น้อง สุขุสุขคน สาวเจ้ยสิพามาจอบด้วยค่ะเด้อ หักแหนงหน่อไม้ค่ะมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ เอาไปแกงเปื้อ
ผีมาทางผีก่อนผี
อยู่ทางไหนอ้าย
ผีทางผีก่อนทางในก่อน
อือ
สวัสดีครับ
ก็ไผไผละอ้าย
ขออภัยตาหย่อยครับ
<laughs>
พักผ่อนพี่น้องบ่ไหวมันร้อนโพด หักเอาหักเอาเลยฝุ่นน้อยไง
หาคำมันดังพัวพัวเบิ่ง
โอ้นี่ มันบ่พัวแล้ว
นี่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 น้องยังไงนี่ นี่แม่นี่
อืม
นี่ อืม แกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่ อิหยังเกาะแกงใส่หม้อแหละ อืม
เดี๋ยววางไว้ก่อน
ยังสบายดีเด้อ ขอบคุณความรักความห่วงใยค่ะ
พี่ ต้นแหนงงามๆแหนงใหญ่ๆพี่น้อง แหนงงามๆเลย เขาเลือกเอาแต่ใหญ่ๆงามๆน้อยบ่เอา พุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่น
นี่ดินี่ดินี่ดิ นี่ นี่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  นี่
หักเลย อืม
ขอบคุณ
มาพี่
มิตรไมตรีที่มอบให้นะคะ เออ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 หมดแดง ไหน
ปูนต้องเข้าไปข้างใน
ทางไหนอีก นะ ป๊าด แหนงงามๆเลย
ต้อง
คำพ่อเราว่ามันหลาย
ถ้ามีแหนงแบบนี้นี่ต้องต้อง ต้องตัดแต่งออกด้วยพี่น้อง อืม สำได้ตัดแต่งกอให้เพิ่นเด้นี่ดีเพราะว่าหน่อเพิ่นสิได้งาม
อืม
อืม
คลิปแรกของปีหกเจ็ด หักแหนงหน่อไม้ค่ะ
พี่มาพี่มานี่
ไหน
ระวังหน่อยนะ
ใส่
นี่ นี่
อืม
นี่ปกติบ้านหัวหน้าเพิ่นกินบ่เป็นนี่นี่
<laughs>
พาเพิ่นกินเด้นี่
สารคามพามากิน
อืม
ป๊อดผุ่น เต็มอยู่เป็นเสียบอยู่
ตำสางดางเลยแหละ
นั่นนั่นนั่นทึ่ง
นี่ เราต้องเด็ดแหนงออก เพื่อกอจะได้ไปเลี้ยงหน่อ พุ่นเดี๋ยวเอาข้างในก่อน
นะ
ไหล
เป็นหยังหมาจังเห่าอ้าย
มันถือกิน คนแปลกหน้ามันถือกิน
อืม หน่องาม
อืม
อืม
อันนี้หน่อเด้อนี่พี่น้องนี่หน่อแต่ว่า หน้าแล้งก็จะประมาณนี้แหละ ฝนตกมาพุ่นล่ะจั่งสิใหญ่
แหนง
นี่ ได้คือกัน
หน่อแหนง อืมนี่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 โอ้ยสะอ้อนเนี่ย เอ้ย
อุ๊ย
ห่วย หักโดนหักหน้าตายอะแท้ ยืดแขนจนเมื่อย